สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan Jumpa กาแฟดำค่ะ สวนหลังเฮือนเด้อ มา โอ้ย อากาศดีขนาดเลย กาแฟดำค่ะ กาแฟดำ กาแฟดำ นกกระยางค่ะ นกกระยางอันคอยาวๆ นะคะ อ่ะ มา เอื้อยเดี๋ยวพามาอันดื่มกาแฟดำหรือว่ากินกาแฟดำค่ะ ภาษายอกว่ากินกาแฟดำเด้อ มาเด้อ มากินกาแฟดำนำเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย ชื่นใจเด้อค่ะ มีแฮงขนาดเลย กินกาแฟดำตอนเช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ อันดื่มกาแฟกินกาแฟแล้วก็ไปทำธุระอย่างอื่นแม่นบ่ ผู้ใดก็ได้ ก็คือความสุขเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเอง เริ่มต้นวันใหม่แม่นบ่ ความสุขนี้ต้องทำเองเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดก็ได้อยากมีความสุขก็ต้องทำเองเด้อค่ะ บ่มีผู้เฮ็ดให้เฮาได้เด้ สุขกายสบายใจแม่นบ่ เรื่องเหลือมันน่ะผ่อนคลายอันง่ายเฮาก็ทำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดให้ตัวเองยากแม่นบ่ เรื่องเหลือมันยากๆ เฮาก็คิดง่ายๆ แม่นแหละ เอื้อยว่าหั้น มันก็มีหมดล่ะค่ะทุกคน คำซั้นน่ะ อันสุขเกินไปก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้ว่าความทุกข์ความอันนั้นเป็นแบบเหลอเนาะแม่นบ่ ถ้าว่าทุกข์เกินไปก็มันบ่ดีอีกแม่นบ่ มีแต่ความเศร้าหมองเนาะค่ะเนาะ บ่สบายใจ บ่อัน จิตใจห่อหู่เนาะค่ะเนาะ อันบ่คักว่าหั้นเถาะไป เฮอมันพอดีพอดีนี่ก็ทำยากอยู่เด้ค่ะ เฮอมันพอดีพอดีนี่เฮ็ดยาก เพราะว่ามัน เพิ่นว่าสิเหลอ เฮอมันบาลานซ์นี่มันก็ทำยากเนาะค่ะ บางครั้งเนาะ เป็นบางครั้งเด้อจ้ะเด้อที่เอื้อยเว้านี่ อันนี้เอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟังค่ะ อันนี้หาเรื่องมาคุยกัน อันมื้อกินอันกาแฟดำเนาะค่ะ เรื่องคุยกันวันนี้แม่นบ่ กะถ้าว่าผู้เหลืออันทำได้เนาะค่ะเนาะ คือมันบาลานซ์นำชีวิตก็อยู่สบายแม่นบ่ อยู่อันบ่อึดอัดใจเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้เหลืออันเฮ็ดบ่ได้ก็อันข้างซ้ายแด่ข้างขวาด้วย ข้างแขะข้างขวา เบิ่งเว้าติดอ่าง ข้างซ้ายแด่ เอียงไปข้างซ้าย เอียงไปข้างขวา พี่เฮาน่ะมาเดินตรงทางก็ โอ้ ก็เอาการอยู่เด้ค่ะ เอื้อยว่าหั้น ทุกอย่างเลยเอื้อยว่าหั้น อันนี้แฮ่งใส่ แฮ่งเว้าให้ฟังค่ะ เอื้อยก็หาเรื่องมาเว้ามัน ลางเทื่อเพิ่นนั่ง เอ้า คิดบ่ออกเนาะ พอดีเห็นอันนกบินเว่นไปเว่นมา ก็เลย เอ้า บินซ้ายบินขวากัน ก็เลยอันมาเป็นเรื่องอันการบาลานซ์เนาะ การคุยกันเรื่องบาลานซ์เลยว่างั้นเถอะไป อันนี้ก็แบบสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเนาะ พานั่งจิบกาแฟคุยกันม่วนๆ ค่ะ เรื่องอันคลายเครียดแด่เนาะค่ะเนาะ เรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เรื่องเตอ อันนี้มันยังเช้าอยู่ทางเฮือนเอื้อยกะ มันยังเช้าอยู่ มันก็ คนมันก็เพิ่งตื่นเนาะค่ะเนาะ ตื่นมาก็ อันดับแรกก็อาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ อาหารเช้าก็กาแฟ อันแถวทางเฮือนเอื้อยนี่ก็อันเตอซั่น ขนมปัง ขนมปังปิ้ง บ่ปิ้งก็ขนมปังอันทาอันแชมเนาะค่ะเนาะ ทาหั้นทานี่มันมีอันกินเยอะแยะว่าเนาะไป แล้วก็อันนี้สำหรับว่าทางอันยุโรปค่ะ ทางเฮือนเอื้อยตุ๊กตาเพิ่นบ่ได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอัน มันเยอะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันทุกอย่างมันทั่วโลก ลางคนก็สมัยยังน้อยเพิ่นกินข้าวเนาะค่ะ ก่อนไปโรงเรียน เดี๋ยวนี้ก็ดื่มแต่เลยสัน อันมันมีอาหารเสริมเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ทางครอบครัวแต่ละคนน่ะ อันแต่ละครอบครัวเพิ่นน่ะจัดการดูแลกันว่าหั่นน่ะไป แต่ทางอันของเอื้อยนี่ส่วนมากสิกินอันกาแฟค่ะ เป็นอันเบสิกตอนเช้า กินกาแฟแล้วก็กินขนมปัง ขนมปังก็คือเอื้อยว่าปิ้งแด่บ่ปิ้งแด่แล้วแต่ค่ะ มันขนมปังก็มีหลายชนิดเด้อค่ะ สีน้ำตาล น้ำตาลอ่อน น้ำตาลแก่ สีขาวเนาะค่ะเนาะ รูปเป็นกลมๆ แด่ รูปเป็นแบนๆ แด่ แล้วแต่ ก็มีหลายหลายยี่ห้อว่าหั่นน่ะไป อันนี้ก็การอยู่การกินเนาะค่ะเนาะ การดูแลตัวเองว่าหั่นน่ะไป ก็กินอันผลไม้เนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ผลไม้ใส่โยเกิร์ตตอนเช้าเนาะ อันนี้ค่ะ อันถ้าว่าผู้พันเคยชินแบบบ่อยากกินขนมปังว่าหั่นเนาะไป หรือลางคนมันก็ผลัดเปลี่ยนกันนะคะ มื้อนี้กินขนมปัง มื้ออื่นกินโยเกิร์ต มื้ออื่นกินอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ อ่ะ เอ้ย ตุ๊กตานี่เพิ่น นี่ค่ะ กาแฟดำตอนเช้า ตอนเช้าๆ นี่ก็กาแฟดำ ขนมปังแด่ ลางเทื่อก็กินกล้วย เอ้ยกันนะ ก็แล้วแต่คิดอยากกินเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้ามาก็นะ หมดถ้วยแล้วจ้า กาแฟก็หมดถ้วยแล้วก็ วันนี้ก็สิไปเอ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ก็ตามเคยเนาะค่ะเนาะ ตามอันคือคู่มื้อที่เฮาอันก็มีแต่อวยพรเด้อ อันเพื่อนๆ อันทุกคนทุกบ้านค่ะ ที่ว่ามาติดตามเอย หรือว่าบ่ติดตามก็คือมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ การเริ่มต้นวันใหม่ การดำรงชีวิตก็คือประสบความสำเร็จค่ะ เอ็ดเตอก็คือไปถึงจุดหมายที่ตัวเองอันตั้งใจไว้เด้อจ้ะเด้อ แล้วเอยก็สิบอกว่า พ้อกันอันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ